รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ นี่คือรายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาเจอท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ทุกวันเสาร์นะครับ Tech Story ของเราในวันนี้นะครับ เรามารู้จักคำศัพท์ใหม่ครับผมนั่นก็คือคำว่า Evil Maid Attack ครับ แปลตรงๆแล้วครับ Evil ที่แปลว่าชั่วร้าย Maid แปลว่าแม่บ้าน Attack แปลว่าโจมตีครับ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริง และท่านผู้ชมทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับ ผมไม่ได้เสี้ยมสอนนะครับ แต่เป็นการบอกว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้น แล้วคุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายก็ได้ Evil Maid Attack คืออะไรหรอครับ และการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรสำคัญคือฟังให้จบเพราะมีวิธีป้องกันด้วย ไม่ว่าคุณจะปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยซอฟต์แวร์ที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่ทั้งหมดนั้นก็แทบจะไร้ซึ่งความหมายหากแฮกเกอร์นั้นเข้าถึงอุปกรณ์เราแบบ physical ได้ ซึ่ง Evil Maid Attack นั้นเป็นการโจมตีแบบ Physical รูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า Evil Maid คืออะไรกันแน่ มีคำกล่าวอยู่นะครับในแวดวงของความปลอดภัยด้าน Cyber Security ที่รู้กันว่าหากแฮกเกอร์นั้นสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของคุณได้แบบ Physical เมื่อไหร่ ประการการป้องกันที่คุณเตรียมไว้ปกป้องการโจมตีก็ไร้ความหมาย ซึ่งการโจมตีแบบ Evil Maid หรือถ้าจะให้แปลเป็นไทยก็คงจะเรียกได้ว่า เป็นสาวใช้วายร้าย หรือแม่บ้านสุดแสบอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการโจมตีในแบบประชิดตัวแบบที่ว่ามานั้นแหละครับ ทั้งนี้เวลาที่เราเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวหรือทริปธุรกิจ บ่อยครั้งเราก็จะวางโน้ตบุ๊กทิ้งไว้ในห้องพักของเรา ลองจินตนาการว่าในห้องพักของเรานั้นมี Evil Maid แฝงตัวทำงานอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นพนักงานทำความสะอาด เป็นพนักงานเปลี่ยนผ้าปูเตียงหรืออะไรประมาณนั้น คนเหล่านั้นนะครับสามารถเข้าไปในห้องพักของคุณได้อย่างง่ายดายทันทีที่เขาหรือเธอเจอโน้ตบุ๊กของคุณวางทิ้งไว้อยู่ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนธรรมดาทั่วไปก็ไม่ใช่ปัญหาน่ากังวลมากนัก คงจะไม่มีแฮกเกอร์ลงทุนปลอมตัวไปเป็นพนักงาน เพื่อจารกรรมข้อมูลจากคนธรรมดา แต่หากคุณเป็นบุคคลสำคัญในแวดวงการเมือง หรือกลุ่มความลับด้านธุรกิจระดับโลก นั่นถึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มานั่งคิดดูแล้วนะครับ Evil Maid Attack นั้นคงจะเคยเกิดขึ้นกับผมก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าเรื่องใหม่ๆ แบบนี้นั้นเขาช่างคิดค้นกันน่าดูนะครับ ระวังตัวกันให้ดี เพราะว่าวันนี้เราดู Technopolis แล้วเรารู้เท่าทันแล้ว มาที่ Tech Story ของเราเรื่องต่อไปครับ เรื่องต่อไปเคยสงสัยไหมครับว่าแพลตฟอร์มอย่าง Spotify ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นั้น เขาจะทำช่องใหม่อะไรขึ้นมาให้เราได้ฟังกันบ้างครับ Spotify เปิดตัวเจ้า Spotify Pump ในอังกฤษและไอร์แลนด์ แจ้งเกิด Microsite สำหรับการออกกำลังกายใหม่ล่าสุด เพื่อสร้างประสบการณ์การออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ High Intensity Interval Training เคล้าเสียงเพลงเฉพาะบุคคลได้ฟรี จัดเต็มให้ทั้งผู้ใช้ที่เป็นและไม่ได้เป็นสมาชิก Spotify รอบนี้นะ Spotify นะเขาร่วมมือกับรายการพอดแคสต์ยอดนิยม ปลุกปั้นมาเป็นข้อเสนอใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนผ่านแคมเปญการตลาดแบบบูรณาการที่ปูพรมทั่วประเทศ ตอบกระแสการออกกำลังกายในบ้านที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปีนี้ โดยเฉพาะ HIIT การออกกำลังที่มีความเข้มข้นสูง บังคับให้เราทุ่มกายใจไปเต็มที่ในระยะเวลาสั้นทำให้อัตราการเต้นของหัวใจนั้นดีดขึ้นไปถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์และพักให้อัตราลดลงมาก่อนที่จะกลับไปออกกำลังกายแบบทุ่มสุดตัว วนซ้ำแบบนี้ไปจนครบ สิ่งที่ Spotify ทำคือส่งเสริมให้คนอังกฤษนั้นเปลี่ยนห้องนั่งเล่นในบ้าน เป็นห้องออกกำลังกาย เทรนด์นี้เห็นได้ชัดบนแพลตฟอร์ม Spotify นะครับ ที่มี playlist ออกกำลังกายมากกว่า สามแสนแปดหมื่นห้าพัน รายการที่ถูกสร้างหรือเพิ่มขึ้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบ สำหรับ Spotify Pump สาย Burn Calorie นั้นจะสามารถสร้างการออกกำลังกายของตัวเองได้ โดยตอบคำถามสั้นๆ สอง ข้อ เช่นพื้นที่ในการออกกำลังกาย ระดับความเข้มข้น สไตล์ดนตรี ก่อนที่จะเลือกโค้ชของตัวเองเพื่อปลุกพลังในตัวในการออกมาอย่างสดชื่นนั่นเอง Tech Story ของเราเรื่องต่อไปผมต้องบอกว่า very digital creative มากครับ เพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่าง McDonald's กับทาง Burger King ครับ ใครเป็นใครใครทำอะไร ผมว่าขอดูไปด้วยกันเลยดีกว่า อ่ะ เนียนเลยฮะ เนียนจริง ๆ นั่นก็คือการเข้าไปตอบในเพจของทาง McDonald's โดยทางเจ้าหน้าที่ของทาง Burger King ครับ เขาเรียกว่า Whopper Reply Campaign ตัวนี้นั้น เป็นอะไรที่เรียกว่า Creative จริง ๆ ครับ เพราะว่าไม่ได้สร้างความผิดพลาดแต่ประการใด แต่ว่าเข้าไปอุดรอยรั่วการบริการต่างๆ ของคู่แข่งนั่นเองครับ ไม่ค่อยเบาเลยนะครับสำหรับ Burger King เดนมาร์กที่ได้ตัดสินใจแหย่คู่รักคู่แค้นอย่าง McDonald's ด้วยการทำเนียนไปช่วยบริการลูกค้าของคู่แข่งเองเลยครับ ด้วยการแทรกตัวพิมพ์ตอบข้อร้องเรียนของลูกค้า McDonald's บนออนไลน์ แคมเปญนี้นะครับทำให้ Burger King นั้นมีโอกาสเข้าถึงลูกค้าของคู่แข่งได้แบบเต็มที่ โดย Burger King เข้าไปตอบกลับลูกค้าแบบส่วนตัวในโพสต์ที่มีการแสดงความคิดเห็นไว้บนหน้าเพจของ McDonald's แน่นอนครับ ไม่ได้ตอบเปล่าๆนะครับ Burger King เข้าใจกว้างเขามอบบัตรกำนัลให้ลูกค้าสามารถรับ Whopper
The Whopper.
You can taste the fire.
Love those pickles.
The sesame seeds on top of that bun.
เมนูเบอร์เกอร์ย่างไฟที่หลายคนหลงรักทำให้เพจของ McDonald's มีแต่ข้อความที่ลูกค้าขอบคุณ Burger King เต็มไปหมด ผลสรุปของแคมเปญนี้ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่การเล่นตลกเท่านั้นนะครับ แต่อยู่ที่จุดมุ่งหมายเพื่อเน้นย้ำถึงสัญญาที่ว่า Burger King จะตอบคำถามบนเพจ Facebook ของตัวเองภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องของ Deepfake นะครับ ผมได้นำเสนออยู่หลายมุมมองมา สองสาม ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ในช่วงหน้าฟังเรื่องของ Deepfake ในมุมของ Justin กันบ้างครับ สักครู่เดียวครับ ในเรื่องเรื่องเดียวกันนั้นนะครับ มันก็แล้วแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนจะมองว่าอย่างไรนะครับ อย่างผมกับจัสตินนะครับ ในเรื่องเรื่องเดียวกันในหัวข้อเรื่อง Deepfake นั้น ผมยอมรับครับว่าผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นภัยอันตรายอย่างหนึ่งสำหรับหลาย ๆ วงการก็ว่าได้ แล้วจัสตินคิดว่า Deepfake นั้นเป็นอย่างไรในมุมของจัสติน ติดตามเขาได้เลยครับ
อืมทุกคนก็น่าจะสังเกตนะว่าวันเนี้ยเซ็ตดำแต่งตัวดำซีเรียสแน่ แต่ผมไม่ซีเรียสครับ เพราะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง deepfake เป็นสิ่งที่เฮฮามากนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นอาวุธที่มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็โดนได้ ก่อนอื่น deepfake คืออะไรนะครับ ก็ลองคิดดูว่าตอนเราใช้ Instagram ไอ จี อะไรแบบเนี้ยจะมี face filter สติ๊กเกอร์ตรงหน้าน่ารักน่ารักจิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วก็สลับหน้ากับเพื่อนนะเออก็เป็น parody เฮฮาเฮฮานะครับ แต่ถ้าเราขุดเรื่อง face swapping มากกว่านี้เราจะไปเจอ deepfake
We know deepfake videos have never been easier to produce.
ถ้าทุกคนไม่สังเกตดีๆนะครับ จะไม่รู้ว่าเป็นคลิปปลอมนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูคิ้วตาแล้วปากนี่คือมันมันจะเป็น next level ของการ face swap นะครับ เพราะมันจะตาม expression แล้วก็ audio file ที่โยนเข้าไปในโปรแกรมนะครับ เอาง่ายครับ มันเสมือนจริงไหมครับ เหมือน source material เลย แต่ว่าถ้าเราดูคลิปแบบนี้เออมันก็ดูตลกดีนะ เป็น parody เฮฮาเฮฮาแต่ว่าถ้าเราเอา ไอ้ deepfake เนี่ย มาเรื่องซีเรียสเหมือนการเมืองหรือ fake evidence อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็น next level of fake news นะครับ ทุกคนก็อาจจะคิดว่า เออไอโปรแกรมเนี้ยมันไกลตัวจากเรา แต่ที่จริงแล้วมันไม่นะครับ ทุกคนทำได้มันเป็น open source เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ
หากมีความเห็นและชื่นชอบความเห็นต่างระหว่างผมกับจัสตินในฐานะไทโนเน็ตคือผมและก็ Tech Know Now คือจัสตินนั้น เข้ามาคอมเมนต์กันได้พูดคุยกับเราได้นะครับ ที่แฟนเพจของเราที่ TKN Online และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค เอ็น ออนไลน์ ดอท คอม ส่วนช่วงนี้นะครับเข้าสู่ช่วงของ Future Tech ครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับเด็กครับ จะทำให้สามารถเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ Neuron Inventor เป็นชุดบล็อกเรียนรู้การเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆสำหรับเด็กอายุ สี่ ขวบขึ้นไป โดยที่ชุดบล็อกนี้นั้นจะใช้วิธีการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานแบบ Flow Based Programming หรือที่เรียกว่าภาษาโปรแกรมแบบไหลตามกระบวนทัศน์ ซึ่งเป็นการเขียนโปรแกรมด้วยการลากเส้นเชื่อมต่อบล็อกคำสั่ง และการทำงานต่างๆ และยังเขียนโปรแกรมผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Neuron ที่สามารถใช้งานได้ทั้งบน iPad และแท็บเล็ต Android ทำให้เด็กๆ สนุกกับการเขียนโปรแกรมได้แบบง่ายๆ โดยที่ชุดบล็อกเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนี้นั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อสอนทักษะการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายให้กับเด็กๆ สอดคล้องกับการจัดการศึกษาแบบ STEM Science Technology Engineering Mathematics ที่ได้เน้นการเกิดองค์ความรู้ทั้ง สี่ ด้านคือ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ในชุดประกอบไปด้วยบล็อกให้เลือกใช้เกินกว่า สามสิบ รูปแบบที่มีฟังก์ชันแตกต่างกัน เช่นบล็อกเซนเซอร์สำหรับคำสั่งเสียงหรือ voice recognition ที่ทำให้สามารถควบคุมแสงผ่านคำสั่งเสียง บล็อกปุ่มหมุน knob ควบคุมความสว่างของไฟ แอล อี ดี บล็อกตรวจวัดอุณหภูมิหรือ temperature sensor นอกจากนี้สามารถเขียนโปรแกรมที่สัมพันธ์กับระดับความร้อนเย็นของสภาพแวดล้อม และบล็อกควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือ Dual ดี ซี Motor Drive บวก ดี ซี Motor and Water Pump ทำให้เด็กๆนั้นสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมมอเตอร์ที่สามารถนำไปเชื่อมต่อกับระบบลูกล้อ เพื่อสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของงานสร้างสรรค์ที่เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้จากในชุด ชุดบล็อกเรียนรู้การเขียนโปรแกรมยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Neuron สำหรับการเขียนโปรแกรมแบบ Flow Based โดยรูปแบบการเขียนโปรแกรมนั้นจะเป็นการลากบล็อกต่างๆ ที่ต้องการใช้นั้นมาวาง แล้วลากเส้นเชื่อมโยงบล็อกเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดกระบวนการทำงานของโปรแกรมที่สมบูรณ์ทำให้เด็กๆสามารถเขียนโปรแกรมได้เสร็จภายในเวลาไม่กี่นาที และมีรูปแบบของคำสั่งที่ให้การตอบสนองในแบบที่เด็กๆนั้นสามารถมองเห็นได้ เช่นแสงไฟ แอล อี ดี ที่ทำให้เด็กๆนั้นเข้าใจคอนเซปต์การเขียนโปรแกรมอย่างรวดเร็ว และเรียนรู้ได้ง่าย แม้แต่คนที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนด้วยซ้ำไป นอกจากการเขียนโปรแกรมในลักษณะลากเส้นหรือว่า flow based programming แล้ว ยังรองรับการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม mBlock ไฟว์ ที่ใช้โปรแกรมเชิงทักษะหรือ graphical programming ในลักษณะของการลากชุดคำสั่งต่างๆ มาเรียงต่อกัน โดยที่โปรแกรม mBlock ไฟว์ นั้นรองรับทั้งการใช้งานบนเครื่อง MacBook และเครื่อง พี ซี และยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานกับกลไกของชิ้นส่วนตัวต่อ Lego Technic ได้ทำให้ตัวต่อที่เป็นรถหรือเครื่องกลไกต่างๆนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้ตามโปรแกรมที่เด็กๆเขียน แน่นอนครับว่าทุกคนรู้จัก Apple ในบทบาทผู้พัฒนาสมาร์ทโฟน รวมถึง Products ต่างๆ ล่าสุดครับ ทีมวิศวกรและนักออกแบบได้หน้าที่ใหม่ในการพัฒนาหน้ากากอนามัย แต่น่าเสียดายครับ ที่ไม่ได้ทำเพื่อวางขายทั่วไป ไม่ต้องเดาก็รู้ครับว่าไอเดีย Apple Face Mask มาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทั่วโลกนั้นยังต้องเผชิญกันอยู่ Apple จึงปิ๊งแนวคิดพัฒนาหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายแก่พนักงาน โดยว่ากันว่าเป็นดีไซน์ที่คิดมาแล้วและเหมาะสมกับการใช้งานมากๆ เรื่องนี้มีการเผยแพร่วิดีโอ Unboxing the Apple Mask เพียง สอง วัน แต่มีผู้สนใจเข้าชมแล้วมากกว่า ห้าจุดห้า ล้านครั้ง ตอนนี้ก็ แปด ล้านเกือบ เก้า ล้านแล้วมั้งครับ ซึ่ง Apple Face Mask ถูกระบุว่าเป็น reusable face mask ครับ ทั้งยังบอกว่าเป็น designed by Apple in California ซึ่งนอกจากจะหน้าตาที่ดูว่าเป็นหน้ากากอนามัยซึ่งสวมใส่สบาย ถึงจะสวมแว่นตาก็จะไม่เป็นฝ้า แถมยังพิเศษด้วยการมีข้อต่อเล็กๆ ไว้ติดที่ด้านหลังเพื่อทำให้กระชับขึ้นด้วย แต่ไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตามคอนเซปต์ของ Apple Face Mask ที่ต้องการทำหน้ากากอนามัยเพื่อพนักงาน ดังนั้นแบรนด์จึงคิดไปอีกขั้นด้วยการทำหน้ากากแบบ Clear Mask ซึ่งเป็น Transparent Face Mask สำหรับการให้บริการลูกค้าที่บกพร่องทางการได้ยิน โดยเป็นหน้ากากที่เป็นพลาสติกใส สามารถมองเห็นปากของพนักงานเพื่อการโต้ตอบกันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามนะครับ หน้ากากอนามัยทั้งสองแบบนั้นไม่ได้มีวางขาย แต่ทำขึ้นเพื่อแจกจ่ายแก่เหล่าพนักงานของ Apple เท่านั้นเอง เรื่องราวความรู้ด้านเทคโนโลยีที่นำเสนอมาทั้งหมดนะครับ ThaiNonet Techno Now หรือว่า ที เค เอ็น ของเรานะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจ TKN Online และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค เอ็น ออนไลน์ ดอท คอม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะครับ ไม่อยากให้เปลี่ยนช่องจริงๆ เพราะว่าผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับหุ่นยนต์ที่เล็กที่สุดในโลกครับ เล็กเท่าครึ่งหนึ่งของเส้นผมครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X กลุ่มตรีเพชรยืนยันความพร้อมในการจัดการแข่งขันมวยไทยมิติใหม่แบบ New Normal ศึก Isuzu ครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ศึก Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ศึกมวยไทยระดับตำนานที่ครองใจแฟนมวยมายาวนานกว่า สาม ทศวรรษ และเพื่อเป็นการต่อยอดสู่สังเวียนระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบเอ็ด และแน่นอนมีการคุมเข้มทั้งนักมวยและผู้ที่เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ท่านประธานรู้สึกยังไงคะที่การแข่งขันมวยไทย อิซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด สามารถจัดขึ้นได้สำเร็จในปีนี้ถึงแม้ว่าจะช้ากว่ากำหนดเดิมถึงหนึ่งเดือน
はい。えー、本当に、えー、嬉しいですね。えーと、タイの国民の皆様、あとタイの政府関係者の皆様がしっかりとですね、えー、この COVID を封じ込めていただいて、えー、今世界の中でも、えー、タイのこの封じ込めの力っていうのはナンバーワンだっていうふうに言われてます。えー、本当にこう感謝しております。
ค่ะท่านประธานไมก็ว่าตอบว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่อิซูซุคัพมวยรอบตำนานของเรานั้นสามารถจัดต่อได้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด ทั้งนี้เป็นเพราะความพยายามอย่างเต็มที่ของทางการไทยกับความร่วมมืออย่างดียิ่งของประชาชนไทยทั่วประเทศก็ทำให้ประเทศไทยนั้นได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ท่านประธานคะแล้วก็การจัดอิซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้มีมาตรการ New Normal ยังไงบ้างคะ
はい。えーと、とにかくすべてのですね、えーと、フルスケールで、えー、COVID 対策をやった上で、えーえーと、そのゲームをアレンジします。
ท่านประธานก็บอกว่าผู้รับผิดชอบนะคะของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้เตรียมมาตรการอย่างเต็มที่การป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าสนามได้รับการนะคะฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักมวยนะคะกรรมการหรือพี่เลี้ยงก็ตามจะต้องได้รับการตรวจว่าปราศจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมชมด้วยและทุกผู้ผู้เข้าร่วมชมทุกคนต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยในขณะที่กรรมการต้องใส่เฟสชิลด์แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยค่ะยังไงก็ตามนะคะขอแสดงความยินดีกับท่านประธานและอิซูซุที่สามารถจัดมวยรอบตำนานได้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามศึกอิซูซุครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ความมันความสนุกกลับมาอีกครั้งมาร่วมลุ้นไปกับการแข่งขันเพื่อลุ้นตำแหน่งนักชกตัวแทนประเทศไทยประกาศศักดิ์ศรีบนสังเวียนผ้าใบในระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ กลับเข้าสู่รายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะครับ นี่คือช่วงไฮไลท์ของรายการของเราที่เราจะนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ต่อเรา สังคมประเทศและโลกใบนี้ ดีเทคประจำสัปดาห์นี้ของเรานั้นเป็นกองทัพหุ่นยนต์นะครับที่มีความใหญ่เท่าเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมครับ นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย Cornell University ในสหรัฐนั้นได้สร้างหุ่นยนต์จิ๋วเดินได้ ที่สักวันหนึ่งนั้นอาจจะสามารถเข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อกำจัดเชื้อโรคและเซลล์มะเร็งได้ หุ่นยนต์เหล่านี้นั้นมีขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ศาสตราจารย์อิไทโคเฮนจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐกล่าวว่า หุ่นยนต์เหล่านี้นั้นมีขนาดเล็กจิ๋วกว่าหน้าตัดเส้นผมของมนุษย์บนแผ่นชิปซิลิคอนขนาด สิบ เซนติเมตร คุณใส่หุ่นยนต์เหล่านี้ได้ หนึ่ง ล้านตัว นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างหุ่นยนต์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมีสี่ขาใช้สำหรับเดิน ศาสตราจารย์อิไทกล่าวว่า คนเราเก่งมากในเรื่องของการหดขนาดของชิปคอมพิวเตอร์จนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ปัญหาคือไม่มีขาชนิดใดๆนะครับ ที่จะใช้ได้กับหุ่นยนต์ที่เล็กที่สามารถเชื่อมต่อไมโครชิปเหล่านี้ได้ เราได้คิดค้นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญในการสร้างขาให้กับสมองกลเหล่านี้ อาจารย์อิไทได้กล่าว ขาของเจ้าหุ่นยนต์จิ๋วตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากโอริกามิหรือศิลปะการพับกระดาษของญี่ปุ่น ฝูงหุ่นยนต์จิ๋วเหล่านี้ใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง คุณอาจจะลองนึกภาพว่าหุ่นยนต์เหล่านี้นั้นเป็นอุปกรณ์ผ่าตัดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คุณฉีดหุ่นยนต์เหล่านี้เข้าไป แล้วพวกมันก็จะแกะรอยหาแบคทีเรีย หรืออาจจะเป็นเซลล์เนื้องอก จากนั้นพวกมันก็จะตัดแล้วก็ทำลายทิ้งไป ขอปิดท้ายกันกับอีกเรื่องกับก้าวสำคัญของวงการแพทย์ เมื่อแพทย์หญิงเจนนิเฟอร์และจอห์นซิลวาคู่สามีภรรยาที่ทำงานที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันในเมืองเซนต์หลุยส์สหรัฐ ได้พัฒนาโฮโลแกรมที่สร้างภาพสามมิติหัวใจของคนไข้ระหว่างที่อยู่ในห้องผ่าตัด ข้อมูลที่แพทย์จะได้รับนะครับณขณะที่ผ่าตัดและการได้เห็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในหัวใจ ช่วยทำให้การผ่าตัดนั้นมีความแม่นยำขึ้นในการผ่าตัดที่ไม่ซับซ้อนมาก ซึ่งจะช่วยรักษาอาการโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โฮโลแกรมนั้นจะแปลงข้อมูลในขณะนั้นให้ปรากฏเป็นภาพออกมาอยู่ตรงหน้าแพทย์ในห้องผ่าตัด เราให้ข้อมูลณขณะนั้นเพื่อให้เธอรู้ว่าเครื่องมือที่เธอสอดเข้าไปนั้นอยู่ตรงจุดไหนของหัวใจ และแผนที่แสดงจุดที่สัญญาณไฟฟ้าเดินทางผ่านกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเธอลงมือผ่า หรือทำลายเนื้อเยื่อที่ทำให้คนไข้นั้นมีอาการดังกล่าว เขากล่าวเพิ่มเติมว่าเราทำแบบนี้ได้โดยการเชื่อมต่อเข้ากับระบบที่ชื่อว่าระบบทำแผนที่นำทางเชิงกายวิภาคจากข้อมูลไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทุกคนเคยได้เห็นเพียงแค่ข้อมูลลงบนจอแสดง สอง มิติ ไม่ได้เห็นข้อมูล สาม มิติที่ปรากฏตรงหน้าที่สามารถควบคุมได้ จับหมุนซ้ายขวาหรือจะขึ้นลง หรือแม้แต่จะจับหันไปอีกมุม เพื่อให้เห็นอีกด้านก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ก่อนจากกันในวันนี้ครับ เรื่องสำคัญโครงการดิจิทัลวัคซีนของเรานั้นพร้อมที่จะเดินทางไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยแห่งแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ เราจะเริ่มสู่การรวบรวมความคิดของทุกๆคนในการที่จะป้องกันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลในทุกรูปแบบนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี และ Facebook ของเรารวมถึง Twitter ด้วยครับ วันนี้เวลาของเราหมดเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง สวัสดีครับ